คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณดิดมาพร้อมกับ3เรื่องจากแฟนรายการที่เขาฝากเรื่องนี้ให้คุณดิดมาเล่าใน The Ghost Radio เพราะว่าเขาเห็นคุณดิด ห้อยพวงกุญแจชาวแก๊ง The Ghoster แล้วเขาก็เห็นอ้าวเป็นชาวแก๊งเหมือนกัน คุยกันไปคุยกันมา ก็เลยฝากเรื่องนี้มาเล่าใน The Ghost Radio ทั้งหมดเนี่ย3เรื่องด้วยกัน เดี๋ยวมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับกับสายของคุณดิดเป็นสายที่8กันเลยครับสวัสดีครับคุณดิด
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
โอ้โหทำไมเสียงอู้จังเลยอ่ะเสียงมันพึบพึบอู้อู้มากเลย
อ๋อ น่าจะ คุยอยู่ในห้องครับพอดีน่าจะหันหน้าเข้ากำแพง
โอเคโอเคเอาโทรศัพท์แนบหูปกตินะ
อ่ะหายเรื่องครับพี่
ดีขึ้นแต่เบา <laughs> เออ
โอเคครับ
ดีละดีละอันนี้ดีอันนี้ดี
ครับ
โอเคคุณดิดสบายดีนะ
สบายดีนะพี่
เราไม่ได้คุยกันมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณครึ่งปีได้ครับผม
ครึ่งปีเลยนะ
น่าจะครับ
นะฮะ โอ้โหนานมากนานมากนานมากนะครับ คุณดิดนี่เขาเป็นเจ้าพ่อเรื่องสั้นอยู่แล้วเขาจะมีเรื่องสั้นๆจากคนโน้นคนนี้มาฝาก
ครับผม
ถูกไหมเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับอันเหตุมันเกิดมาจากพวงกุญแจ The Ghost ของพี่แจ๊คนะครับ
ไอ้พวงกุญแจชาวแก๊ง The Ghoster เนี่ยนะ
ใช่พอดีว่าผมอ่ะห้อยไว้ที่หูเข็มขัด
เออ
ทีนี้พอไป ออกไปข้างนอกเงี้ยฮะเขาก็จะเห็นเนี่ยที่
ครับ อืม
คือมันก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าพอดีเหมือนมานะผมไป
อ่า อืม
ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านร้านหนึ่งในห้างแล้วกัน
ครับ
แล้วพอดีพี่ไรเดอร์เนี่ยเขา หันมาเอ้ย The Ghost นี่
อืม
แฟนรายการเปล่า
อืม
อ๋อใช่ครับ ผมมีเรื่องอ่ะฝากไปเล่าหน่อย
อืม
เอาง่ายอย่างนี้เลยเนาะ
<laughs> ง่ายๆห้าวๆอย่างนี้เลย
ครับผม
เออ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 
ก็คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากตัวเขาเองฮะเขาอ่ะ
ครับ
ไปส่งงานอยู่แถวลาดพร้าวทีเนี้ยก่อนเข้าส่งเนี่ยเขาก็จะต้องโทรเช็คกับ
อืม
ผู้รับก่อนว่า
อืม
อยู่ที่บ้านไหมเพราะมันการเก็บเงินปลายทาง
ครับ
ก็โทรไปสายที่หนึ่ง ไม่รับ
อืม
ไม่เป็นไรงั้นขี่ไปใกล้ๆก่อนพอไปถึงจะถึงหน้าปากซอยแล้วอ่ะโทรไปอีกรอบครั้งที่สอง
ครับ
ไม่รับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจอ่ะขี่ไปถึงจุดแล้วหน้าบ้านแล้ว
อืม
เห็นบ้านเนี่ยก็ปิดประตูอยู่มืดๆก็โทรอีกรอบหนึ่งสายที่สาม
อืมอืม
คราวนี้รับครับ
ครับ
แต่ว่ารับแล้วก็ลักษณะแบบว่าอ๋อค่ะ อยู่ที่บ้านค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็เปิดประตูบ้านออกมาครับมันเป็นประตูบ้านเหมือนประตูบ้านกระจกนะฮะ
ครับ
เปิดออกมาแล้วก็โผล่มาแค่ครึ่งตัว
อืม
ใส่แมสอยู่ แล้วบอก ตังวางอยู่ตรงกำแพงนะครับพี่
อืม
คือเงินเนี่ยมันทั้งหมด124 บาท
อืม
พี่ไรเดอร์คนนี้ก็เอาวางอยู่จริงๆส่วนของนะครับวางไว้ตรงนั้นเลยค่ะพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพี่แจ็ค
อ๋อเขาอาจจะติดอาจจะเป็นหรืออาจจะกลัว
ก็เลย ใช่เขาอาจจะยังกักตัวอยู่หรือเปล่าพี่ไรเดอร์ก็โอเคงั้นผมวางไว้ตรงนี้ครับเงินนี้ผมก็เอาไป
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
ทีนี้อีกสักประมาณวันหรือ2 วันเนี่ยนะครับพี่ไรเดอร์คนนี้ก็ไปส่งของทางนั้นอีก
อืม
ก็เลยขอแวะไปดูซะหน่อย ของเขาเข้าไปหรือยัง
อืม
ก็ผ่านไปอ่ะของเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่บ้านก็ยังไม่มีใครอยู่อยู่ดีฮะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ได้ของแล้วก็ผ่านไป
อืม
ทีนี้ผ่านไปสัก 2-3 วันฮะก็ได้ไปส่งของทางนั้นอีก
ครับ
ก็ มันคาใจอะพี่แจ็ค
อืม
อ่ะขอไปดูสักหน่อยเถอะ
ครับ
คราวนี้ไปครับปรากฏว่าไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งน่ะกำลังยืนกวาดหน้าบ้านอยู่
อืม
ก็บอกเอาสวัสดีครับคุณลุงวันนั้นเนี่ยผมเอา พัสดุมาส่งแล้ววันนั้นเนี่ยเห็นลูกสาวคุณลุง เปิดประตูมาแล้วบอกว่าเงินวางอยู่ตรงนี้
อืม อืม
คุณลุงก็เลยมองหน้าแล้วบอกว่า ไอ้หนุ่ม ลุงเนี่ย ไม่ได้อยู่บ้านมาร่วม2
อ่า
อาทิตย์แล้วนะ
อ่าอ่า
แล้วบ้านเนี้ยก็ไม่มีใครอยู่ด้วย
ครับ
บอกอ้าว แล้ววันนั้นน่ะใครสั่งนะครับไอ้พัสดุชิ้นนั้นที่ผมมาส่ง
อืมอืม
คุณลุงก็เลยเดินเข้าไปในบ้านเขาแล้วบอกว่าเนี่ยพัสดุอันนี้ใช่ไหมบอกใช่ครับ
ครับ
อันเนี้ยลูกสาวลุงเขาสั่งเอาเอง
อืม
แต่ลูกสาวลุงอ่ะ เขาเสียไปตั้ง2 อาทิตย์แล้ว
ครับ
แล้วลุงอ่ะก็กลับบ้านไปเพื่อไปทำบุญงานศพให้ลูกสาวนี่แหละแล้วลุงเพิ่งจะกลับมาเมื่อวานนี้เอง
อืม
ไอ้พัสดุเนี่ยมันเป็น ลูกกระพวนแมวครับคือลูกสาวลุงเขาเลี้ยงแมวแล้วแมวเขาหลุดออกไป
ครับ
เขาเลยวิ่งตามออกไปแล้วโดนรถชนเสียชีวิต
อ่า อ่า
ครับผมก็เลยเป็นเรื่องที่
อ่า
วันนั้นเนี่ยใครเปิดประตูออกมาแล้วชี้ว่าเงินวาง
ใครเอาเงินให้ เออ
ใช่
เออ
พี่ก็เลย
แต่ ครับ
หา ครับผม
อืมอืม ไม่จะบอกว่าใครคือเงินก็ได้มาจริงๆถูกป่ะเป็นเงินแท้ๆเงินจริง
ก็เป็นเรื่องแรกนี่แหละครับ ได้จริงครับ ใช่ครับ
ๆเออแต่อย่างน้อยก็ดีที่ยังได้เงินเพราะว่ามีบางเคสอะเงินก็ไม่ได้
ครับ
เออโดนอีก
แต่ใครออกมาวางไว้ให้ล่ะฮะ
ก็ใช่อะสิ ก็ต้องเขาแหละ
ครับผม
เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ในบ้านอะ
ครับ ครับ
เออนะฮะนั่นคือเรื่องแรกที่ไปเจอ ไรเดอร์ท่านเนี้ยเขาเล่าให้ฟังเดี๋ยวก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมผู้ฟังครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของพวงกุญแจหลายท่านถามเอ้ยพวงกุญแจไม่มีแล้วนะ หมดแล้ว พวงกุญแจตอนนั้นทำขึ้นมาเพื่อเอาไปทำบุญนะทั้งหมด 10,000 ชิ้นก็ไม่เหลือแล้วครับ อ่ะต่อมาคุณดิด
ครับ เรื่องที่สองนะครับ
อืม
ไปยืนรอคิวอยู่หน้าร้านปิ้งย่างร้านหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอดีคิวมันนานก็เลยนั่ง กดโทรศัพท์เล่นแล้วเขาก็เหมือนเดิมครับพี่แจ็คอุ้ยพวงกุญแจ
อืม
The Ghost แฟนรายการใช่ไหม
เฮ้ย อืม
ครับ เคยไปเล่าไหมคะเคยครับ
อืม
งั้นฝากเรื่องค่ะ
อืม <laughs> เฮ้ยดวงจะได้รับการรับเรื่องมา
ครับ
เออเออ
คือเป็นพวงกุญแจเรียกแขกเขาได้แล้วก็แม้พี่แจ๊คก็เรียกแขกเขามา
อ่า อืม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 
ครับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่น้องคนนี้ เขาจะกลับบ้านอยู่ทางอีสานเหนือจังหวัดหนึ่ง
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปทำเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
อืม
เขาก็เลยออกกันตอนกลางคืนเพื่อที่จะให้ไปถึงที่จังหวัดเนี้ยตอนประมาณเช้าๆเพื่อจะได้ติดต่อราชการได้
อืม ครับ
ก็ไปกัน4 คนครับพี่แจ็คแล้วก็ขับรถกันไป
อืม
นั่งหลัง2 คนขับคนหนึ่งแล้วก็นั่งข้างคนขับ
ครับ
ทีนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ ตี 2กว่าแล้ว กำลังจะถึงเส้นทางที่จะต้องเข้าจังหวัดเนี้ยครับ
อืม
มันจะมีป้ายที่เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
พอขับผ่านป้ายนี้ไปปุ๊บ มันเกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้นพี่แจ๊คคือ
อืม
ถ้าเป็นเข้าป่าเขาจะเรียกว่าป่าปิด
อืม
ทุกอย่างมันเงียบกริบ
ครับ
แต่ที่มี รถวิ่งสวนรถวิ่งตามรถวิ่งนำหน้าทุกอย่างมันหายไปหมดเลยครับ
ครับ
แล้วมันเงียบกริบเลย
อืม
แล้วขับไปได้ประมาณสัก5 นาทีเนี่ยเลขไมล์ขึ้นด้วยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่า น้องที่อยู่ข้างหลังเนี่ยตอนนั่งตัวเกร็งเลย
อ่า
บอกอันนี้ก็สังเกตได้ว่าเป็นไรทำไมนั่งเกร็งนะ พี่ ไอ้ป้ายยินดีต้อนรับเมื่อกี้เราผ่านมาแล้วใช่ไหม
อ่า
เอ้ยใช่ มัน ป่าจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันมีป้ายต้อนรับกี่ป้ายอะพี่
อ่า
ป้ายเดียว
อ่า
ไอ้น้องคนนี้ก็เลยนั่งเงียบเลยทีนี้ไม่กล้าพูดอะไรแล้วพอขับไปสักประมาณ5 นาทีครับ ไอ้น้องข้างหลังบอกพี่ ป้ายเดิมอ่ะ เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง
อ่าอ่า
ป้ายยินดีต้อนรับมันจะโผล่มาให้เห็นได้ยังไงทั้ง2 ที
ครับ
จริงๆพี่ งั้นเดี๋ยวพี่ดูอีกทีแล้วกัน
อ่า
คราวนี้ ช่วยกันดูนะครับแปะลูกตา
ครับ
ป้ายยินดีต้อนรับป้ายเดิมครับ
ป้ายเดิมทั้งที่ขับตรงไปอย่างเดียวนะ
จะ ขับตรงอย่างเดียวครับ
เออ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 
แล้วมันแปลกมากคือบนถนนไม่มีรถสักคันเลย
เออ ครับ
เขาก็เลย มองหน้ากันแล้วเอา ช่วยกัน ตั้งจิตดีๆแล้วก็สวดเลยฮะ
อืม
นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่แล้วสวดไปประมาณสัก10 นาทีได้พี่แจ๊ค
ครับ
อยู่ๆ ก็มีรถขับตามมา
อืม
ขับไปก็มีรถข้างหน้ามีรถตามหลัง เสียงลมเสียงอะไรมันกลับมา
ครับ
แล้วก็อีกนิดเดียวนะมันก็จะถึงทางที่จะยูเทิร์นเข้าจังหวัดนี้แหละ
อืม
ก็เลย เหมือนก็มันหลุดออกมาได้แล้วก็ไปทำธุระทำอะไรเสร็จขากลับก็เลยแวะที่บ้านของคุณพ่อที่เป็นเจ้าของรถนะฮะ
ครับ
ซึ่งเขาเป็นหมอธรรมอยู่ พ่อเขาก็เลยดูให้แล้วบอกว่าเนี่ย เราเนี่ยโดนแล้ว
อืม
มันเนี่ยส่งผีตายโหงมา
ครับ
ให้มาขวางถนนไว้
อืม
ให้มันบังตาเราให้รถเราเนี่ยมันเจออุบัติเหตุ
อืม
แต่เราอ่ะมีบุญกุศลที่ทำที่เราเคยไปบริจาคของให้เด็ก
อ่า
บนเขาบนอะไรบุญกุศลเนี่ยมันช่วยเราไว้
อ่า ครับ
ครับผม ซึ่ง ไอการโอนที่ดินคราวนี้มันใช่ก็เลยรอดมา
เขาก็เลย เขาก็เลยไม่ให้เราไปข้างหน้าให้เราขับวนอยู่แค่นั้นเพื่อไม่ให้ไปเจออุบัติเหตุ
จริงๆอ่ะ
อืม
เขาต้องการให้เราเจออุบัติเหตุคือขับเนี่ยคือเหมือนส่งผีตายโหงมาขวางถนนไว้แล้วให้
อืม อ่าอ่าใช่
ชนกับผีตายโหงแล้วไป
อืม
ออกข้างทางเกิดอุบัติเหตุฮะแต่ว่าด้วยบุญกุศลที่เขามีมันปกป้องเขาไว้เขาก็เลยไม่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ ใช่ ก็เพราะบุญกุศลมาปกป้องไว้ไงเขาก็เลยไม่ให้ไปถึงอุบัติเหตุก็เลยให้ขับวนอยู่แค่เนี้ย
ใช่ใช่
อ่าไม่ให้พ้นไปจากตรงนั้นถ้าพ้นไปจากตรงนั้นอาจจะไปเจอกับอุบัติเหตุที่เขาวางเอาไว้ก็ได้
ใช่ครับ
กับไอ้สิ่งที่เขาส่งมาถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ช่วยกันสวดอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า ปึ๊ดหลุดเลย
ก็เลยรอดมาได้หลุดเลยครับ
อืม ไม่รู้วิ่งไปไหนก็ไม่รู้แต่วนอยู่ที่เดิม
ใช่ครับ
เออเออ
ทั้งที่ขับตรงอย่างเดียว
อืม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  ครับโอ้นั่นคือเรื่องที่สอง
ก็เป็นเรื่องแปลกๆครับพี่ใช่ครับเรื่องที่สองครับ
อืมอืมอืม ครับ มาเรื่องที่สาม
ส่วนเรื่องที่สามนะครับอันนี้เกิดจากไป มีตติ้ง
อืม
กับรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ
แล้วก็เช่นเดิมครับอ้าว กุญแจ
เฮ้ย
แฟนรายการ
พวงกุญแจสื่อวิญญาณ เออ
ผมก็โอเคพี่มีเรื่องอะไรครับที่บอกผมมาเลย
อ่า อ่า
ก็คือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2543
อืม
นึกภาพนะครับย้อนกลับไป 2543 ยุคที่เราไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนกัน
ครับ อ่า
พี่เขาเพิ่งเรียนจบกัน ก็เป็นจับกลุ่มกันได้ประมาณสัก10 กว่าคนเนี่ยครับแล้วก็
ครับ
เรียนจบแล้วแต่เราไปเที่ยวกัน ทิ้งท้าย
อืม
ก็เลยเหมารถตู้ครับแล้วก็ไปทางภาคเหนือกัน
ครับ
ก็ ออกรถไปตอนกลางคืนกะว่าไป พระอาทิตย์ยามเช้าที่นู่น
อืม
ทีนี้ในระหว่างที่ขับไปพี่แจ็ค
ครับ
มันเป็นทางภาคเหนือมันก็มืดๆแล้วประมาณสักตีหนึ่งตีสองได้ละ
อืม
ก็ด้วยความครื้นเครงครับอยู่บนรถตู้กันก็ร้องเพลงเล่นไปแล้วก็ดื่มกึ่มๆกันไปในสมัยนั้น
ครับ
ทางเนี่ยมันเป็นถนนประมาณสองเลน
อืม
ก็รถตู้ก็ขับไปความเร็วนะฮะอยู่ประมาณ100 110อยู่ๆพี่แจ็ค
ครับ
มันมีรถกระบะ สีน้ำเงินคันหนึ่ง
อ่า
ขับมาเทียบเลย ข้างรถตู้เลย
อืม
แล้วก็ เหมือนกับเปิดในตัดแบบโดมินิกโทเรโต้ครับ
อืมอืม
ฉีกปืดไปเลย
เฮ้ยอ่า
แซงไปเลย คือทั้งคันรู้แล้ว เห็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแสดงว่าแบบนี้เจ้าถิ่นรับน้อง
อ่า อ่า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  จะมีแบบว่าเห็นรถต่างถิ่นมาเนี่ยโอ้โหต้องแบบใส่ซะหน่อย
เจ้าถิ่นรับน้อง ขอซะหน่อย
อ่าอ่า
ทีนี้ก็ คุยด้วยความคึกคะนองนะฮะ
อ่า
แล้วรุ่นพี่ผมก็หัวโจกซะด้วยนั่งหน้าติดคนขับซะด้วย
ครับ
บอกพี่ ถ้ามีเจ้าถิ่นมารับน้องอีกสักที วัดเขาหน่อยพี่
โอ้โหห้าวไปทางห้าวซะแล้ว
เพื่อความมันก็ ฮาวหน่อยพี่เพื่อความบันเทิงพี่
อืม อืม
อันนี้ก็เลยขับอยู่ คันสีน้ำเงิน ทะเบียนเดิมครับ
อืม
ขับมาตีข้างเหมือนเดิมเลยทีนี้
อืมอืม
เอาแล้วครับทั้งคันพี่จัดเลยพี่110แล้วก็เหยียบขึ้นเรื่อยๆครับ 120 130 140จะขึ้น150แล้ว
อืม อืม ครับ
กระบะคันนี้ ขับตีคู่มาเลย
อืม
ทีพอมันขึ้นจะ150เนี่ยด้วยความที่ว่ารถตู้สมัยก่อน มันก็จะสั่นๆนะฮะ
อ่าอ่า
ทีนี้สาวๆที่อยู่ในรถก็เริ่มใจไม่ดี
อ่า
บอกพี่พอเหอะ
รถตู้ไม่ได้นะจริงๆอันตราย
เรา สู้ไม่ได้นะแล้วเราไม่ชินทางคนเราก็เยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไอพี่คนขับนึกถึงหน้าลูกหน้าเมียใช่ไหมครับก็ ชะลอรถผ่อน แต่รถกระบะคันนี้พี่แจ็คในขณะที่ผ่อน เปิดในตาอีกรอบฉีกไปเลยครับ
อืมอืม
150นะพี่แจ็คแต่ฉีกออกไป
ครับ ครับ
ตรงไปวืดประมาณ100 เมตรผ่านไป100 เมตรผ่านไป200 เมตรแล้วรถกระบะคันนี้พุ่งชนแผงกั้นคว่ำไปเลยต่อหน้าต่อตา
อืม อืม
กรี๊ดทั้งคันครับ
อืม
แล้วก็เลยชะลอรถแล้วเบรกแล้วก็ ไปถึงจุดนั้นตรงนั้นอ่ะแล้วก็จอดดูว่าเฮ้ยรถกระบะคันนี้ก็เป็นอะไร
อืม
เกิดอะไรขึ้นก็เป็นยังไงบ้างแต่พอไปถึงตรงแผงกั้นตรงนั้นพี่แจ๊ค มันคือแผงกั้นปกติ
ว่างเปล่าเหรอ
ว่างเปล่า
เฮ้ย
ไม่มีซากรถไม่มีอะไรเลยตรงนั้นทั้งที่เห็นว่ารถเนี่ยมันทะลุแผงกั้นออกไป
อ่า อ่า อ่า
ก็รีบขึ้นรถครับแล้วก็ตรงแดวเข้าที่พักเลย
ครับ
ทั้งรถนี่เงียบกริบไม่คุยอะไรกันเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอถึงที่พักแล้ว ก็ ไม่ไปแล้วครับห้องใครห้องมันอยู่ไปด้วยกันเนี่ยฮะจนกระทั่งเช้าแล้วก็ได้คุยกับพนักงานรีสอร์ทกับคนแถวนั้น
อืม อืม
ก็เลยรู้ว่าไอ้รถกระบะคันเนี้ย
ครับ
มันเป็นรถกระบะที่ว่าขนของเนี่ยแหละส่งผักนี่แหละแต่ว่า
อืม อืม
เขาอาจจะติดขับรถเร็วแล้วก็ขับรถแข่งกัน
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเขาพลาด
อืม
ตรงโค้งนั้นน่ะแล้วเขาเสียชีวิตแต่เรื่องนี้มันประมาณ
อืม
4-5 ปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่เคยมีใครเจอเขาอีก
ครับ อืม
ก็เพิ่งมาเป็นรถตู้ของรุ่นพี่ผมนี่แหละครับที่ได้มาเจอ
อืม อืม
ครับผมก็เลยเป็นเรื่องที่3 ครับ
อ่าเอาสมมุติว่าถ้ารถตู้แบบ ยังไปต่อได้แล้วต้องไปถึงไอ้ตรงแผงเหล็กตรงนั้นเนี่ย
อย่างห้าว
โอ้ผมว่าจะเป็นรถตู้อะที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ใช่ครับ
เหมือนเขาจะมาหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาแข่งกับเขาแล้วก็ทำให้ไปเกิดอุบัติเหตุเหมือนเขาอะ
ใช่ครับ
แล้วรถตู้เนี่ยมันก็ไม่ใช่รถที่มันจะขับเร็วได้ไงมันก็ขับเร็วได้ประมาณหนึ่ง120 103นี่ก็แบบรู้สึกว่าเร็วมากแล้วนะ กดไป 105 106รถตู้อันตรายครับ
ครับ ครับ
อืม นะฮะอ่ะนั่นคือทั้งสามเรื่องมาไวไปไว
มาไปไวครับพี่แจ๊ค
มาเร็วเข้มเร็ว พวงกุญแจสื่อวิญญาณ
ครับผม ครับ
<laughs> วันหลังนะไปไหนมาไหนนะคุณดิดนะ ห้อยไว้ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก็ได้เรื่องมาอีกเออ
ห้อย
เจออย่างนี้เดี๋ยวก็ได้เรื่องมาอีก
ได้เดี๋ยวถ้าเกิดมี
อ่า อ่า
item เพิ่มนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าผมจะใส่ทั้งแมสใส่ทั้งพวงกุญแจ
อ่า <laughs>
แล้วก็
เสื้อ
ถ้าพี่แจ็คทำหมวกเสื้อด้วยแล้วถ้ามีหมวกด้วยมาเนี่ย4
อ่า หมวก
ชิ้นเนี่ยผมว่าได้ชัวร์
สะพาย กระเป๋าผ้า
กระเป๋าผ้ามี
อ่า
เกือบไปแล้วครับกระเป๋าผ้าเนี่ย
อ่า อ่าทำไมอ่ะ
มีคนทักแต่เขาไม่มีเรื่องมาบอกผม
เออถือแก้วสแตนลีย์โอ้โหครบ อ่า
ครบครับ
<laughs> นะครับโอเคโอเคโอเคคุณดิดเขาเป็นเจ้าพ่อเรื่องสั้นอยู่แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับก็เนี่ยเรื่องสั้นอย่างเงี้ยหลายคนก็ชอบนะครับคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาถึงก็ เล่าเรื่องสองสาม บรรทัดจบเจอชัดเจน เหมือนเป็น short film อะไรพวกนี้นะ
ครับ
โอเคครับคุณดิดครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะ
ได้ครับพี่แดง
ขอบคุณมากๆคุณดิด
ครับขอบคุณพี่แจ็คมากัครับขอบคุณทีมงานด้วยครับ
คร บ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว